สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็ มาตามผลออกวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหกนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าก็คัดให้เหลือแค่สองตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวทีวีผลออก แปดสี่เก้าหนึ่งหนึ่ง อันนี้ข้ามเก้าสี่ไปเนาะออกสี่เก้าผมก็จับให้เก้าสอง เก้าสามแล้วก็เก้าห้า นะครับเพราะในชุดวินนั้นมีมีเลขสี่ เลยหลุดนะครับแต่ส่วนเก้าตัวเน้นเข้าเนาะวิ่งลูดนะครับ <coughs> ก็เก้าวิ่งลูดอย่างเดียวชุดวินหลุดนะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว เอช ดี นะครับลาว HD ผลออกเจ็ดเก้าสามศูนย์แปด เจ็ดเก้าสามศูนย์แปด จะได้เนาะเน้นในที่เก้าเจ็ดไปอยู่ด้านหน้านะครับ เก้าเจ็ดไปอยู่ด้านหน้า ก็ถือว่ายังเก้าก็ยังเข้าอยู่เนาะนะครับให้นำเก้าไปวิ่งไปลูดนะครับก็ถือว่าเข้า นะครับชุดวินหลุดนะครับ เพราะไม่มีเลขสาม ตัวนี้ไม่มีเลขสี่ นี่ไม่มีเลขสาม <coughs> ก็ถือว่าหลุดไปนะครับก็เสียดายเนาะ สองตัวผิดจุดแต้มเดียว กับต่อที่ลาวสตาร์กับลาวสตาร์ ออกสามแปดหกสี่สี่ก็ถือว่าหลุดเนาะวันนี้นะครับลาวสตาร์ หลุดหมดเลยก็น่าจะเดินหลุดมาสองวันแล้วนะครับ กับลาวสตาร์หลุดสองวันแล้วนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยก็ทำเต็มที่แล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ก็ใช้สูตรคิดสูตรคำนวณครับสูตรคิดสูตรคำนวณมันก็มีเข้ามีหลุด ครับก็ไปกันต่อนะครับไปกันต่อกับแนวทางใหม่นะครับวันที่ยี่สิบแปด มาลุ้นกันต่อเนาะวันนี้จะเดินต่อหรือเปล่าลาวทีวีลาว HD นะครับ ลาวทีวีวันนี้นะครับ <coughs> ผมให้ที่ สามห้าศูนย์แปดหนึ่ง ชุดวินนะครับ สามห้า ศูนย์ แปดหนึ่ง เลขเด่น ผมให้สามกับห้า กับเน้นในที่เลขสาม ก็เจาะไอซีชุดนะครับก็เป็นสามห้า สามศูนย์ สามแปด แล้วก็สามหนึ่ง สามห้า สามศูนย์สามแปดแล้วก็สามหนึ่งนะครับส่วนสามตัว ผมให้ที่ ห้า สามศูนย์ ห้าสามศูนย์ กับห้าสามแปด กับห้าสามศูนย์กับห้าสามแปด จากนั้นตัวที่ผม <coughs> เน้นให้ ก็จะเป็นสามศูนย์กับสามแปด เน้นที่เลขสามวิ่งลูด ใครต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินเลยนะครับชุดวินจับทั้งหมดจะได้สิบชุดนะครับแต่ถ้าว่ายึดเลขเด่นเป็นหลักก็จะได้หกชุด รวมกับตัวประกบด้วยก็จะเป็นเจ็ดเอ้ยรวมจากเลขเด่นด้วยนะครับเลขเด่นมาด้วยกันก็จะเป็นเจ็ดชุดนะครับสำหรับแนวทาง ครับต่อที่ ลาว HD วันนี้ชุดวินผมให้ที่ศูนย์แปด หกเก้าสอง กับศูนย์แปดหกเก้าสองเลขเด่น ผมให้ที่ศูนย์กับแปด ผมเน้นให้ที่เลขแปดนะครับใครชอบเลขศูนย์ก็จับที่เลขศูนย์จะเป็นศูนย์แปด ศูนย์หก ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์สอง แต่วันนี้ผมเน้นให้ที่เลขแปด ผมเขียนผิดอีกแล้วเนาะ ไม่เป็นไร ไม่ศูนย์กับแปด ก็เน้นในที่เลขแปดนะครับก็จะเป็นแปดศูนย์ แปดหก แปดเก้า แปดสอง ส่วนสามตัวนะครับ ผมจับไปที่ หก แปดเก้า แล้วก็แปดหกศูนย์ หรือหก แปดศูนย์ก็ได้นะครับ ใครต้องการเพิ่มเติมจับมาในชุดวินเลยนะครับ ครับต่อที่ลาวสตาร์นะครับ ชุดวิน ผมให้ที่ศูนย์ห้า หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ห้าหนึ่งเก้าแปด ส่วนเลขเด่น เลขเด่นผมเน้นในที่เลขห้านะครับมันได้ศูนย์กับห้าใครชอบศูนย์จับศูนย์นะครับ ศูนย์กับห้า ก็จับไปเลยสี่ชุดนะครับจะเป็น ศูนย์ห้า ห้าหนึ่ง ห้าเก้า แล้วก็ห้าแปด สามตัว ผมจับไปที่ สามห้าหนึ่ง หกศูนย์ห้า สามห้าหนึ่งกับหกศูนย์ห้านะครับ เน้นในที่เลขห้า เดี๋ยวตาก็มีห้าหนึ่งกับห้าศูนย์เนาะนะครับห้าหนึ่งกับห้าศูนย์ก็คือชุดนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่เน้นเนาะนี่ก็แปดเก้ากับหกศูนย์ ก็มีแปดเก้า แปดเก้าแปดหก แล้วก็จะแปดศูนย์ด้วยก็ได้เนาะแปดเก้าแปดหกผมจับสลับกัน ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนหก พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ